ค่อยติดปากเพราะว่า
แล้วแล้วถ้า Just for you อ่ะ
เธอไปอยู่ในอันนี้คือที่สุดแล้วอะกลายเป็นเพลง mass นะเว้ยจากการที่จะแต่งให้ผัวเป็นปกติแต่มันกลายเป็นเพลง mass ใน TikTok ซึ่งตอนนี้แปดล้านวิวแล้ว ตอนแล้วจะมี เอ็ม วี ไหมขอทำความจริงอันนี้แบบอันนี้ทำแบบไม่แอป
ไม่มี
เปิดแอปปะ
มันดังแล้วไง
จริงเหรอ
เออ เอ็ม วีมันต้องเป็นยังไงอ่าถ้าสมมติมึงอยู่ใน
เดี๋ยวก่อนนะ
เอ็ม วี
ถ้าฉันอยู่ใน เอ็ม วี เหรอซึ่ง เอ็ม วี เนี้ยจะต้องเล่นกับอุ้ยแปดล้านสามละคือจริงๆ เอ็ม วี เนี้ยมันต้องเป็นคือถ้าแม่จะทำจริงๆอะ
พระเอกเป็นตำรวจปะ
พระเอกมันต้องเป็นตำรวจ
แล้วแกออกจากคุก
ไม่ไม่คือมันเหมือนออกมาจากคุกแล้วแล้วตอนนี้หนูอะสวยขึ้นและจังหวะที่พระเอกอะเป็นตำรวจตำรวจคนนี้คือเราเป็น feel เพื่อนกันมาแล้วจังหวะที่เราสวยขึ้นเราเพิ่งจะมาเจอกัน
มันต่อมันต่อจากอันนี้ป้าถ้าที่คิดถึงกันมากเลยอะ
ใช่ คือเราเป็นเพื่อนกันพอเราเป็นเพื่อนกันเสร็จแล้วเนี่ย แล้ววันหนึ่งอะไปเดินชนกันที่ตลาด
อืม
และของร่วงจากที่เป็นของร่วงอะหยิบของพร้อมกัน แล้วก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ต่างคนต่างจำได้แล้วก็เธอไปอยู่ไหนมาทำไม เขาไม่กลับมาประมาณนี้
อะไร
เข้าใจปะฮัลโหลค่ะ
เข้าใจ
ยายหนูโทรหากลับได้ไหมคะแม่สิบนาทีค่ะ
มึงทำผงซักฟอกขายเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไฟเบอร์
ก็ดูมันเป็นแบบว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มมาซองอ่ะ
แม่แล้วแม่ผัวไปไหนอะวันนี้ไม่อยู่กับผัวเหรอ
เขาก็ไปส่งไปซ้อมไม่ทำอะไรสิมันวันธรรมดา
เออเข้าใจอยู่แต่อีนาข่าวมาก
ใครพูดอ่ะไม่เห็นมีเลย
เขาพูดว่าอะไรอะ
ไม่มีคำว่านาราข่าวหรืออะไรมีแต่บอกประชาแม่แม่อะไรเงี้ย
feel นี้แล้วมีเพลงมีจะมีเพลงไวออกว่าทำไมชอบทำแต่เพลงช้าอยู่เพลงเดียว
เพลงช้าอะไร เพลงไวยังไม่ออกเพราะ
ไอสัตว์ไอสัตว์ก็เลิศอยู่นะ
อันนั้นทำตลกตลกหมดเลย
เออไอสัตว์แบบไม่ค่อยตั้งใจทำอ่ะเหมือนแค่จะทำสงกรานต์ออกมาเฉยๆ
แล้วอยากทำเพลงแนวไหนอ่ะเป็นแบบเพลงเพลง
เป็นเพลงแบบแนวแบบว่าเกี่ยวกับเครื่องบินอ่ะ
บินลาดินเหรอ
ฟ้ารักพ่ออะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยหนูอยากให้แม่ทำเพลงเกี่ยวกับอะไรรู้ปะ
อะไร
เกี่ยวกับแบบว่า คือแนวเพื่อนแม่ก็ทำมาแล้ว
แป๊บนึงนะขออีกะทิยังไม่ตื่นเลยเหรอแต่มันเกิดเมื่อวาน
ตื่นแล้วมาแล้วเมื่อคืนนอนอยู่ตรงนี้ฉันตกเมื่อคืนจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนอ่ะ
คุณน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
ตีห้า ตีห้าสี่สิบฉันน่ะได้ยินเสียงผู้ชายกรนดังมากแล้วก็แบบว่าอีดอกใครมานอนในบ้านผู้ชายใครบาวะผู้ชายอะไรเงี้ย
เออ
ผัวอีโดจาหรือเปล่าเพราะว่ามันโกรนดังมากฉันก็เลยถือไม้ขวาดแล้วก็ลงมาเป็นกะทิกับผัวนอนอยู่ตรงโซฟาตรงนี้ค่ะแล้วฉันก็เลยแบบว่าโอ๊ยงั้นทำไงดีก็เลยแบบว่าเอองั้นก็โกนดังมากแบบโกนดังเหมือนผู้ชายมากไม่ได้อัดคลิปไว้ก็เลยเอาหมอนกันที่นอนอ่ะมาห่มผ้าให้กับนางไว้อืมตื่นเช้ามาก็ลืมบุญคุณ
เออ เออ
อีดอกน่าจะปล่อยให้นอนตายไปเลยเปิดยุงเข้ายุงอะไรเต็มไปหมดแอร์เออไม่เปิดไม่อะไรทั้งผัวทั้งเมีย
อืม
อืม
แล้วเขาเหมาะสมกันไหมล่ะ
เหมาะมากฉัน
แล้วเห็นรูปอันนี้ยังลงไปในเพจ
ลงอะไร
กะทิกับแฟนเก่า
เห็นแล้วชอบมากซึ่งกะทิเป็นคนที่ไม่สวยแต่มีผัวหล่อหมดเลยนะเว้ย
เฮ้ยมึงทุกคนไปจัดเขาได้ไงความสวยมัน มันมี standard ตรงไหน
เดี๋ยวเคยรอบหนึ่งอย่างกะทิเดี๋ยวอันนี้พูดความรู้สึกคนต้องด่าหนูแน่นอน
เออด่าได้เลย
คือมีรอบหนึ่งอ่ะยากะทิเดี๋ยวไปเชียงใหม่กับยากะทิแล้วตอนเนี้ย
อืม
ผู้ชายที่ยากะทิได้ปัดเจอใน Tinder อ่ะ
เออ
มันคือประมาณว่า หล่อเว้ยแล้วมาหากะทิ
เออ เออ
อีกคนที่จมูกบานๆตอนนั้นอะที่แต่งตัวติมติม
ไปงานวันเกิดกู
เออนั่นแหละ ตอนเนี้ยฉันเห็นว่าผู้ชายมันหน้าตาดูดีจังวะ และกะทิมันไม่สวยอะ ทำไม แล้วผู้ชายเห็นเราแล้วอย่างไรผู้ชายอะต้องลงมาเอากับเราแน่นอนเพราะหนู
ตอนนั้นหนูอ้วน
แม่ฟังก่อนอย่างไรหนูก็สวยกว่ากะทิ
อ๋อโอเค
หนูเคยเจอตรงที่ว่าเวลาเรานัดผู้ชายมาเนี่ยนัดมาหาเราเนี่ยเพื่อนมันจะเจอคนที่สวยกว่าเราแล้วมันก็จะถามว่าขอเอาอีกคนหนึ่งได้ไหม
เออ
หนูก็เลยคิดว่าผู้ชายเนี่ยต้องตอบอย่างเงี้ยถามแต่กะทิแน่นอนหนูก็เลยรออยู่ตรงนั้นน่ะชั่วโมงหนึ่งไม่ไปไหนเลยตีห้ารอยันหกโมงครึ่ง สรุปแล้วกะทิก็มีแหละกับผู้ชายคนนั้นไม่รู้ว่ากะทิมันมีของอะไรไหมนึกออกปะผู้ชายเลยติดสรุปฉันก็เลยไม่ได้ผู้ชายก็ไม่เรียกร้องมาแล้วนางก็ไปรักเอยกับกะทิจนมาหามาเกิดแม่ฉันก็เลยมองหน้าไม่ติด
ก็เขาขย่มกันกลางบ้านกูไง
ใช่ก็ฉันคิดว่าผู้ชายจะพูดกับทีนี้ว่าขอเอานาราได้ไหมเพราะนารามันดังกว่า
เออ
สวยกว่านะตอนนั้นสุดท้ายผู้ชายก็แบบ
เราเคยปาดใครได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่เคยเพราะว่าไม่ตอนนี้เดี๋ยวความที่มันยังตอนนี้ไม่ได้เคยได้เจอผู้ชายทำแต่งงานอ่ะพอสวยขึ้นเสือกจะมาทำแต่งงานอยู่ไลฟ์สดอยู่ตลอดเลย
ไม่จริง
จริงไม่ได้ไปไหนเลยฟุกก็รอดไม่อยู่
ก็ผู้ชายมาเต็มบ้านเลย
อะไรคือมันจิกกินไม่เคยได้ปาดไงก็คือแบบจิกจิกมานอนเหงาแล้วนอนแล้วก็กลับไปนอนแล้วก็กลับไปไม่ได้แบบมีอะไร something อยากมีผัวเหมือนแม่อะอยากมีผัวแต่มีผัวแล้วก็ไม่เอาอ่ะบ้าผู้ชายเหมือนแม่แม่ก็แบบบ้าไปนอนบ้านเขาบ้านนู้นบ้านนี้มันก็ไม่ดีไง
นารากูคบกันมาเนี่ยกูนอนกันประมาณบ้านเขาสี่ครั้ง
อุ้ยล้านนะแถวบ้านหนูเรียกว่าล้านนะแม่อันนี้ไม่ได้ขอโทษนะ
เดือนละครั้ง
นั่นแหละ เข้าบ้านผู้ชายอย่างนั้นไม่ได้ป้าแม่
ก็เขาชวนน่ะ
เอาหนูว่าแต่อย่างน้อยต้องคบกันห้าหกปีถึงเข้าบ้านเขาเข้าไปล้างล้างจานหรือเปล่า
โอ้ไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสอะไรนะ
ล้างจานปะ
ไม่ทำ
อีพีไม่ได้เลยนะ
อ้าวก็ให้มันทำไปสิ
เสน่ห์ไปจังหวัดขนมหวานทำปะ
ไม่ทำ
อีพีไม่ได้
แม่กูสอนให้กูเป็นคุณนาย
ไม่ได้
ไม่มีแม่กูสอนให้กูเป็นคุณนาย
เสน่ห์ไปจังหวะอ่ะ
ผัวกูทำหมดทุกคนกูมีผัวมาผัวกูทำเองหมดทุกคนเลยกูหาผัวกูไม่ได้เป็นเป็นขี้ข้าผัว
ไม่ได้ปะ ทำไมอ่ะยายมิกเรื่องเรื่องดิไปบ้านเขาเดือนหนึ่งสี่ครั้ง ซักผ้าไหม
ไม่ทำเขาซัก
ตอนตื่นมาพับที่นอนปะ
ไม่พับ
เตรียมสบายผู้ชายปะ
เอามาเตรียมทำไม
ยีมิกไม่ได้เลยไปนอนแล้วผู้ชายตื่นกี่โมง
เสื้อผ้ามัน ฟังนะฉันสาบานตรงนี้เลยในบ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ
ผู้ชายตั้งแต่ฉันคบมาตั้งแต่คนที่แต่ฉันแต่งหญิงแล้ว มีผู้ชายคนแรก
เออ
ทุกคนบีบยาสีฟันแล้วก็เตรียมทุกอย่างให้ฉันหมดแม้ตั้งแต่ผ้าขนหนูแล้วก็เสื้อผ้า
ไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวจะต้องแบบไว้นี่แน่นอนเดี๋ยวจะต้องมีปัญหาเรื่องแม่ผัวกับลูกสะใภ้ปัญหานี้ต้องต้องเกิดขึ้นแน่นอน
ไม่มี
ตื่นกี่โมงบ้านเขาอะ
ฉันตื่นเช้าแต่ถ้าสมมติว่า
กี่โมงอะ
แปดโมง
ไม่ได้ต้องตีสี่ครึ่ง
ฮะ
แม่รู้ว่าหนูอยู่บ้านผู้ชายหนูตื่นตีสี่ครึ่งนะเพื่อไปล้างจานนะ
ไม่ทำอ่ะ
บ้านเนี่ยหนูต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าผู้ชายเขาจะได้เห็นว่าเราเป็นสิ่งที่ดีไงแม่ตีสี่ครึ่งหนูต้องไปล้างจานแล้วก็คือหนูมีความฝันว่าอยากมีแม่ผัวที่ขายข้าวแกงอยากไปตีห้าตอนตีห้าแล้วไปมัดยางมัดแกง
ฟังนะ ฟังนะ ตื่นเช้ามาเนี่ยบางทีแม่พี่จัดมาเก็บอึหมาเก็บอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ช่วยถือหยิบถุงดำให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้ฉันทำเลยฉันบอกฉันไม่ทำแล้วก็ล้างจานฉันไม่ได้ทำแต่ฉันซื้อเซ็ตดีออให้เขา
พี่มันไม่ได้เลยเสน่ห์ไปจองหวะอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
ก็แม่กูไม่ได้สอนให้กูไปทำอย่างนั้นอะ
ไม่ได้ป้าต้มฟักต้มแฟงต้องทำเป็นนะ
แก่มากต้มฝักต้มแฝก
ไม่ต้มฟักกินตอนเช้าอ่ะคือหนูจะทำอย่างนี้นะเวลาทำพอตีห้าตีสี่ครึ่งล้างจงล้างจานเสร็จต้องหุงข้าวข้าวเนี่ยต้องไม่เกินหนึ่งตรงนี้เราแล้วพอเสร็จแล้ว ต้องโบะข้าวจานช้อนต้องเป๊ะแม่ข้าวกงข้าวแกงเราต้องเสิร์ฟให้อุ่นๆร้อนหมดเลยยีมิกไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีปัญหาแน่นอนฉันว่าแล้วแม่พี่กับแม่เขาต้องมาต้องเจอกัน
ตื่นเช้ามาถ้าที่บ้านอยากกินอาหารใต้กูบอกว่าโอ้ถ้าอยากกินกินใช่ไหม
เออ
กูโทรหาเลยนี่ร้านครูใส่ทิพย์อาหารใต้อันดับหนึ่ง
ไม่ได้อาหารใต้สำคัญมันต้องมีอะไรแม่ แกงส้มเหลือง
มีครบทุกอย่างกูสั่งทีสี่ห้าพัน
เห็นไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
ทำเองถูกกว่า
มันไม่ luxury
ยีฟ้าฉันจะทำยังไงกับยีมิกเฉลิมศรีดีอ่ะมันไม่ใช่อ่ะแม่ไม่นอนบ้านผู้ชายตื่นกี่โมง
อะไรนะ
ไม่นอนบ้านผู้ชายตื่นกี่โมง
ไม่เคยนอนแต่บ้านทอม
ตื่นเที่ยงปะ
อ้าวอยากกว่าอีก
ตื่นไปทำเหี้ยอะไรตอนเช้า
ตื่นปะไม่ได้ปะทุกคนจ๋าคืออันนี้คือเรื่องจริงนะคือมันไม่ได้อ่ะไม่โอเคเลยอ่ะ แล้วแม่คิดไหมเราจะต้องปลูกบ้านให้ผู้ชายปะ
ไม่ปลูกปลูกทำเหี้ยอะไรล่ะ
ทำ ทำไมอ่ะ
เอาบ้านมันไปที่บ้านกู
ต้องปลูกบ้าน ทำให้เขาเห็นว่าเรามีเงิน
เอา อันนั้นอาจจะยัง
รู้ว่าเราอยู่บ้านผู้ชายมาสองผู้ชายมีบ้านสองหลังแล้วตอนนี้คนแรกปลูกทำบ้านไปให้หมดไปสี่แสนกว่าบาท คนที่สองบ้านในออฟหมดไปหกแสนซึ่งตอนนี้เป็นที่จอดรถเวป้าของพวกบ้านเขาหมดแล้วจำไว้ว่าการปลูกบ้านให้ผู้ชายจำไว้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะไม่ลือเขาจะไม่ทุบมันจะเป็นแรงจูงใจและแรงดึงดูดทำให้มันคิดถึงเราแม่นึกออกปะอย่างสมมติเนี่ยมันก็ต้องละอายแก่ใจว่าที่นอนอยู่มันบ้านเรา
ฟังนะ มีแต่คนที่ละอายแก่ใจคืออนุสรณ์สถานที่มึงขับหน้าบ้านมันอ่ะมึงจะเห็นเป็นตาบาปมันว่าเนี่ยมึงสร้างให้มัน
ก็ไม่ต้องไปผ่านมันสิ
เอา
เราจะไปผ่านอะไรบ้านมันเนี่ยแม่มันไม่โอเคปะแต่มันต้องละอายแก่ใจในการที่มันไปอยู่บ้านเรามันอยู่ได้ยังไงมันอยู่ไม่ได้
เอา ที่มัน
ที่มันได้ยังไงที่หลวงไม่มีที่มัน ไม่โอเค ช่วงนี้เอาเสื้อวงไม่ผัวใส่ปะ
ไม่มีแฟนฉันไม่เคยใส่เสื้อวงเห็นปะ
จริงเหรอ
ไม่มีฉันไม่เคยแล้วนาราซื้อเสื้อวงให้ปวดใส่ปะ
ซื้อ
กี่ตัว
ทุกตัวที่หนูมีมันก็ใส่หมด หลายอย่าง
<laughs>
ต้องไปผ่านเฉย
ฉันเพิ่งซื้ออันนี้ไปตุ้มหู Cartier ให้แฟนฉันเพราะฉันแบบ
เฉลี่ยแล้ววันเกิดเท่าไหร่
ฉันรับไม่ได้แบบ ไม่ใช่วันเกิดวันเกิด
ไปวันวาเลนไทน์
วันเกิดอันนึง แล้วก็ไปสนามบินสนามบินมันถูกกว่าก็เลยซื้ออีกอะไรอีกสองหมื่นกว่าบาทน่ารักเป็นแบบหัวหัวน่ารัก
แต่หนูเป็นคนชอบผัวแม่อย่างหนึ่งตรงที่อะไรวะมันเขาแบบว่าเหมือนแมวแม่ให้เขาไปเขาจะต้องให้กลับมาซึ่งวันที่หนูประทับใจมากที่สุดเลยคืออะไรรู้ป่ะการที่
พอละ
เรื่องนี้แม่อาจจะไม่ได้เล่าในโซเชียลแต่หนูขอสารแหน่เป็นคนเล่า ที่แม่ไปกินอะไรนะ บนดาดฟ้าวันปีใหม่แล้วที่เขาเป็นคนจ่ายค่าอาหารอยู่ที่สี่หมื่นกว่าบาท ฉันประทับใจอ่ะแม่
นาราไม่ใช่กินข้าวเหล้าค่าเปิดโต๊ะ
นั่นแหละมันคือสิ่งที่แบบว่าลดที่สุดอะ ไม่รู้ว่าเวลาเราไปไหนกับผู้ชายอะหนูจะต้องจ่ายให้เขาตลอดเวลาไปกินกุ้งเผาที่ตลาดกลางอยุธยาสี่ห้าพันเราต้องจ่ายให้เขาตลอดซื้อกลับบ้านด้วย
แล้วเขาไปพาเพื่อนไปปะ
พาเพื่อนไปซื้อกลับบ้านให้ครอบครัวด้วยซึ่งเราอยากจะบอกว่าเอาตรงๆว่าแม่ แม่ก็คือลดแล้วก็มีหลายอย่างที่แบบว่าซื้อ Hermès ให้แม่รู้ได้ยังไงอ่ะเดินไปซื้อ Hermès ให้กับกระเทยอ่ะนึกออกปะแล้วกระเทยมันให้กลับอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องเนี้ย อืมอิจฉาว่ะ อยากให้เลิกเลิกกันไปซะ
อ้าวอีสัตว์นี่
หนูไม่ได้อยากให้เลิกกันเพราะไอ้นี่กันนะแม่หนูอะเป็น feel ว่าไงรู้ป่ะหนูอะอยากให้แม่อะเป็น feel โสดมากกว่าเพราะว่าตอนที่แม่โสดแม่ลุยกับหนูเต็มที่เลยซึ่งตอนนั้นอะหนูอาจจะติดคุกติดอะไรไป แต่ตอนที่แม่โสดอะ
ตอนมึงติดคุกกูก็ยังไม่โสด
โสดอะไม่ไม่เอาก็ย้อนตอนนั้นก่อน
<laughs> ตอนไม่ติดคุกกูก็ยังมีผัว ตอนมึงติดคุกมึงมีกูมีผัว มึงออกมาจากคุกกูก็ไปกับผัวกู
ถูก เออใช่อันนั้นคนสองแต่ แม่เป็นคนหนึ่งที่มีผัวที่อันนี้พูดตรงๆจากใจพูดแล้วก็จะร้องไห้ พี่มีเป็นคนที่ยอมผัวได้แบบไม่ได้แบบว่ายอมผัวเรื่องอะไรเรื่องนะ เป็นคนที่เข้าใจคนได้อะอย่างหนูอย่างสมมติว่าเนี่ยวันเนี้ยเธอไปกินข้าวกับเราหน่อยผู้ชายจะมาไม่ได้แล้วฉันจะวีนผู้ชายก็คนอย่างมึงมันน่าหีไงที่กูให้มาด้วยไม่เคยมาหาแต่แม่จะเป็น feel แบบพยายามเข้าใจผู้ชายทุกเรื่องและเคยอยู่ได้นานซึ่งผู้ชายคนที่แม่ก่อนจะคบกับพี่จันอันนี้ขออนุญาตเล่านะ ยังมีมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นชุดแก๊ปชุดพยาบาลชุดแมวชุดอะไรหนูพูดตรงๆคือมันเป็นอย่างหนึ่งคือตอนแรกหนูคิดว่าแม่อะ
โอ้มันเกี่ยวเหี้ยอะไรอ่ะ
ตอนนั้นที่แม่เจอกันในแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งสีชมพูเป็นรูปไฟแหงนขึ้น หนูคิดว่าอีเดียคงไม่จริงจังกับแม่สำหรับตอนที่หนูคิดนะแล้วพอมาวันแรกใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวขึ้นไปยีมิก ฉันคันมากฉันพูดตรงๆวันนั้นฉันคันฉันบอกว่าทำไมยีมิกถึงมีผัวได้ดีขนาดนี้มันไม่เหมือนคนที่มันเก็บเงินที่โต๊ะสนุกอะนึกออกปะ
<laughs> แต่กูชอบแบบนั้นนะ
เอออันนี้ก็คือไทยแบบว่าอะแล้วก็อีกคนหนึ่งคืออันนี้อันนี้คือเรื่องที่พี่จัสตินบีเบอร์อย่าโกรธนะ
<laughs>
มีคนหนึ่งคือหนูเป็นคนที่ชอบสับติดของผู้ชายแม่และอีกคนนั้นที่มันดังในทวิตที่มันเป็น feel ที่แบบว่าที่ไม่ต้องมีอะไรอ่ะแต่มันเป็นคนชอบที่หยดเทียนหยดอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
มี ดี เอส เอ็ม
อ่าซึ่งอะมันก็เคยจะมากับหนูเหมือนกันแต่ว่าหนูก็ไม่อยากกินต่อแม่หนูเป็นคนไม่ชอบกินต่อใครจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ คือวันนั้นน่ะที่เอบอกยีเบียก็คือใส่สูทใส่ถุงน่องถุงน่องแล้วเนี่ยหนูพูดตรงๆว่าบ้านเก่าอ่ะมันจะมีช่องแมวนึกออกปะหนูว่าไปแอบดูแล้วจิ๋มหนูว่าแข็งนะตอนนั้นตอนนั้นหนูว่าจิ๋มหนูแข็งแล้วหนูก็เลยแอบไปตำบนห้องหนูแต่ตอนนั้นเรื่องระยะเวลาผ่านไปนานแล้วหนูก็เลยฝังใจตลอดว่าทำไมยีมิกถึงได้ผู้ชายดีตลอดเลยนึกออกปะทีเนี้ยวันที่แม่เอาพี่ผัวเก่าแม่มาใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวหนูคันมากหนูคันแบบว่าหนูคันจริงๆ
กูไม่เห็นจำได้แล้วมันใส่เสื้อเชิ้ตขาว
อ้าวทำไมจำไม่ได้อ่ะ
ก็จำไม่ได้อ่ะ
แล้วแม่ก็ให้เขาใส่หูแมวพอให้เขาใส่หูแมวแล้วแม่ก็ส่งมาในกลุ่มซึ่งใส่หูแมว layer อ่ะ
<laughs> อ้านั่นสิ
หนูหนูชอบมากหนูรู้สึกว่าหนูอยากมีผัวแบบนั้นพอหนูอยากมีผัวแบบนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูชอบแล้วก็คบกันแม่ก็เข้าใจเขามาตลอดจนมีเรื่องมีแล้วก็หนูก็
อ้า
ปกป้องแม่มาตลอดเรื่องนี้มันพูดไม่ได้
ไม่มีเรื่องอะไรเลยฟังนะไม่มีเรื่องอะไรเลยถามอีฟ้า
มีเรื่องยายตูน
อันนั้นนะไม่มีเรื่องอะไรเลย
มี
อันนั้นก็ไม่มีสำหรับกูเลยเพราะตอนนั้นฉันยังไม่ได้เป็นแฟนกับเขา
มี แต่ไม่ควรทำอย่างนั้นหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ติดใจอะไรเลย
เห็นไหมล่ะแม่เป็นคนที่อย่างเงี้ยแล้วแต่ถ้าเป็นหนูหนูก็รับไม่ได้อะ ยายตูนก็พอยายตูนรอนั้นล่ะ
ไม่ใช่ฟังนะถ้าเราจะคบกับผู้ชายอ่ะให้รู้ไว้เลยว่าถ้าดาราคบอ่ะอันนี้เป็น step เลยนะถ้ามึงคบกับผู้ชายนะ เดือนแรก จะโอเคมาก แล้วเรื่องทุกเรื่องที่เวลามึงมีแฟนอ่ะมันจะเกิดหลังจากสามเดือนหลังจริงไหม
อืมจริงจริงจริง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบางคนมีเรื่องที่บ้านบางคนมีเรื่องแม่บางคนมีเรื่องแฟนเก่าบางคนมีเรื่องนู้นเรื่องนี้จะสามเดือนสามเดือนนี้วัดใจว่าจะอยู่หรือจะไปต่อ
เออเออเออ อืม ซึ่งเอาตรงๆว่าแม่หนูเป็นคนที่บอกว่า ชอบอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้หนูก็เลยอยากจะบอกว่าหนูไม่อยากเออแต่เรื่องตอนนั้นมันก็ผ่านไปแล้วช่างมันแม่ก็มีผัวดีแล้วตอนนี้แต่มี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 ผู้ชายคนหนึ่งอันนี้หนูหนูอยากจะปรึกษาแม่ว่าหนูพูดจาแรงกับเขาเกินไปไหมผู้ชายคนนี้เขาทำงานอยู่ที่สนามบิน
อ่า ไม่เอาแค่ขอเอาแค่นี้เลยใน close friend ที่นาลงบอกว่ามาหาหน่อยเตงเขาไม่ว่ามึงก็อยู่บ้านไปหน้าหี กูอยากรู้ว่ามึงโกรธอะไรขนาดนั้นหรอ
เออเป็นคนรับไม่ได้อ่ะ
อ๋อผู้ชายจะไปหาที่ห้วยขวางอีลาไปถึงห้วยขวางผู้ชายกำลังไปห้วยขวางแต่อีลากลับแล้วกูกลับแล้วอะไรสักอย่างอ่ะ
ฟังผู้ชายทำงานบาร์โฮสแม่ฟังหนูนะอันนี้พูดเลย เวลาหนูเหนื่อยกับเพื่อนหนูมากหนูเลยไปบาร์โฮสคนเดียวเนี่ยพูดแต่เนี้ยหนูก็เลยซื้ออีเนี้ย ห้าดื่มรอบสุดท้ายเพราะกะทิสอนหนูไว้ตลอดถ้าจะไปบาร์โฮสเนี่ยให้ไปรอบสุดท้ายมันจะเสียไม่เยอะ
เออ
ซื้อไปห้าดื่มพี่ไม่ฟังว่าใครผิดใครถูกห้าดื่มอันเนี้ยซื้อเสร็จแล้วหนูถามว่าน้องซื้อกับผัวเก่าด้วยไอ้ผัวเก่าที่เป็นเด็กอ่ะ
เออ
ที่หนูช่วงสวยแรกๆอ่ะ
เออ
ซื้ออีนั่นยี่สิบดื่มไปทั้งหมดยี่สิบห้าดื่มอีเนิร์ดเนี่ยซื้อสองรอบก็ดูแลไม่ดีสองรอบเลยจนกระทั่งเนี่ยมาซื้ออีนี่เราบอกพี่ขอนอนด้วยได้ไหมพี่ไม่อยากนอนคนเดียวก็เลยบอกว่าขอจ้างสามพันไปนอนที่ห้องด้วยเป็น feel นี้ชอบนี้ไม่ได้อยากอะไรไปนอนเสร็จผู้ชายไม่กอดเลยฉันตื่นมาสามสามโมงเช้าฉันบอกกลับแล้วผู้ชายจะไปส่งบอกไม่ต้องไปส่งกู
เออ
แค่นี้แหละแล้วก็จ้างไปแล้วสองแล้วสามก็เป็นแข่งเหมือนเดิมจนกระทั่งวันนั้นอยากนวดเลยบอกว่าอยากมี
อืม
feel ผู้ชายนอนนวดข้างๆเธอมาหาฉันนะที่ร้านปอพานอีคนที่หัวบางอ่ะแม่เลือกกินปอพานอ่ะเออซึ่งมาถึงที่ปอพานตอนนั้นก็กินอยู่กับยายฟ้าอะไรเยอะแยะหมดวันนั้นหนูนวดบอกเธอมาที่ร้านปอพานนะผู้ชายบอกว่าส่ง location ให้หน่อยหนูถามว่าโลปอพานที่มากินกันวันนั้นไงจะให้ส่ง location อะไร ผู้ชายก็เลยบอกว่าโอเครู้เรื่องฉันบอกว่าเลิกงานอะมาถึงนั้นจะจองที่นวดที่ให้แล้ว ร้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับร้านปอพานชื่อร้านนี้ชื่อร้านนี้เดินเข้ามาได้เลย
เออร้านตรงร้านนวดตรงข้ามเราเคยนวด
เออตรงข้ามผู้ชายค่ะไปโลดตรงร้านเคฟ ฉันก็บอกผู้ชายว่าแบตฉันหมดนะไม่ต้องโทรมา ผู้ชายไปหน้าร้านเคฟผู้ชายมาถึงตอนตีห้าเกือบหกโมงเช้าตอนที่ฉันเสร็จหมดแล้วฉันถามมึงมาทำไมล่ะไอ้หน้าหี
เออเออเออใช่อีราพิมพ์ไปผากว่า
เข้าใจปะ โง่
แล้วมึงมาทำไมอะ
เออโง่ฉันก็เลยฉันก็เลยไม่คุยเลยสุดท้ายแล้วพอมาถึงอะอยู่ตรงข้ามที่เคยมากินก็เดินเข้าไปซีไปเดินทำไมอีกร้านนวดหนึ่งไปถามว่านารามาไหมซึ่งอีนั้นเป็นพม่าก็เสือกไปตอบมาอีกว่านารามาแล้วกลับไปแล้วอืม ดูสิแต่ละอย่างที่เจอซึ่งวันนี้คนล่าสุดที่มีฟังหนูนะมีคนหนึ่งจะมาหาหนูตอนนี้หนูลืมเช็ค
โอเค
และคนนี้เขามาทำงานดีมาก
อืม
ทรงดี
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเขามาหาหนูแล้วตอนนี้หนูขอดูวิดีโอคอลตอนวันเกิด เออตอนที่งานกินผอแตงโมกันตอนนี้ผู้ชายมาถึงแล้วผู้ชายก็ยังไม่ค่อยหล่อตอนนี้ผู้ชายก็เลยบอกเหมือนชอบหนูทักมาคุย
อือหือ
entertain หนูทุกสิ่งทุกอย่างให้เงินหนูได้ห้าร้อยสามร้อยตอนนี้หนูเลยถามผู้ชายไปเมื่อเช้าว่า ถามจริงอยากคุยกับฉันไหมอยากเป็นแฟนกับฉันไหมนางก็บอกว่าอยากต้องทำไงบ้างหนูเลยบอกผู้ชายอย่างนี้ว่า เอาตรงว่าเธอยังไม่ค่อยหล่ออ่ะฉันอยากให้เธอตัดผมแล้วก็แบบว่าดัดฟันนิดนึงได้ไหม ผู้ชายบอกจะไม่ทำพรุ่งนี้ ผู้ชายก็เล่าเรื่องดูมาตลอดว่าเนี่ยอยากจะอยู่กับนาราอยากจะนาราซึ่งหนูดูโครงแล้วก็โอเคหนูก็เลยบอกหนูก็เลยพูดกับนางตรงๆไปว่าเอาตรงว่าเธอยังไม่ค่อยหล่ออ่ะฉันอยากให้เธอตัดผมแล้วก็แบบว่าดัดฟันนิดนึงได้ไหม เธอตัดผมแล้วก็ดัดฟันนิดนึงอ่ะก็โอเคฉันจะยอมคบกับเธอ เธอตัดผมแล้วก็ดัดฟันนิดนึงอ่ะก็โอเคฉันจะยอมคบกับเธอ ใช่ เอาตรงว่าเธอยังไม่ค่อยหล่ออ่ะฉันอยากให้เธอตัดผมแล้วก็แบบว่าดัดฟันนิดนึงได้ไหม
มึงไปให้ความหวังเขาอ่ะ
ไม่ได้ให้ความหวังถ้าเขาดัดฟันแล้วเขาก็เนี่ยก็คือหล่อก็โอเคเลยนะ
แล้วอีกกี่เดือนน่ะนารา
ไม่แค่หลอกก็แล้วทรงนางดูดีการแต่งตัวแต่งตัวนางดูดีหมดมันเหลือแค่ฟันนะแม่ถ้าฟันนางดัดได้โอเคแล้วก็คือตัดผมนิดนึงอะโอเคมากหล่อมากพอผู้ชายขับรถไปสุราษฎร์จะให้ฉันไปสุราษฎร์ด้วยฉันบอกฉันไม่ไปฉันก็เลยพูดกับนางตรงๆว่าขอให้เธอแค่ตัดผมกับดัดฟันแค่นั้นคือจบเลยฉันยอมคบกับเธอฉันไม่ต้องมานั่งเก็บเงินเก็บอะไรด้วย
อืม
ผู้ชายจะมาช่วยหนูแพ็คคงแพ็คของยิ่งกว่าให้เงินหนูสองร้อยหิวข้าวให้หนูมาสองร้อยสามร้อยก็โอเคดีแต่ถ้าหนูเขาเป็นแฟนเปิดเผยอะ หนูก็กลัวพอมาแล้วพวกแม่จะล้อเลียนไงนึกออกปะ
แล้วคิดว่ารอปะ
หล่อแน่นอนเพราะว่าเราบอกว่าให้นางไปดัดฟันแล้วก็คือตัดผมนิดเดียวก็แค่นั้นแหละตัดผมก็ไม่ยากหรอกแปดสิบอาจจะตัดร้านดีๆหน่อยสองร้อยแล้วก็ดัดฟันมันก็แหมจ่ายงวดแรกแค่พันห้าเองปะ
<laughs>
เออ
ลงทุนเนาะเขาว่ามึงอะ
ก็แค่นั้นไม่มีอะไร
แล้วแฟนฟ้าน่ารักอะแฟนฟ้าดีใจไหมฟ้ามีแฟน ฉาบฉวยไหมเอลี่พิมพ์มาบอกว่าฉาบฉวย
ฟังฉันนะ เกย์ที่มีเยอะที่สุดในกรุงเทพคืออยู่ที่ท่าช้าง วันนั้นฟารดาพาผู้ชายมาวันแรกที่ฉันเห็น ผู้ชายมาดูตรงนี้ฉันรู้เลยว่าถามพี่ฟ้าว่าพี่ฟ้าไปไหนมา ฉันถามพี่ฟ้าว่าไปไหนมาเยฟ้าบอกไปกินผอแตงโมมาซึ่งฉันรู้เลยไม่ต้องบอกว่าคนเนี้ยไม่ได้เคยถามว่าเป็นเกย์หรือชายแท้เพราะเกย์ที่คุยกับฉันบอกกับฉันว่าพี่นาราครับผมอยากกินร้านผอแตงโม นี่คือปัจจัยหลักคือการที่
อ้าวอ้าวแป๊บเดียวกูขอเล่าก่อนกูขอเล่าก่อนนี่กูจะเล่าอะไรให้ฟังนะทุกวันนี้นะ
เออ
ทุกวันนี้นะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นเกย์ของเพื่อนคนไหน
เออ
ทุกคนต้องไปเดทกันที่ร้านหอแตงโม
ถูกต้อง ถูกต้อง ฉันเลยรู้เลยว่าเกย์ที่มากับยายฟ้าคือบอกอะไรบอกและซึ่งบาร์โฮสที่เป็นเกย์กับฉันที่มาหาฉันนะถามว่าพี่ผมจะไปกินร้านของอแตงโมฉันเลยถามว่าเป็นเกย์ใช่ไหมฉันบอกว่าเขาบอกใช่เป็นเกย์ฉันบอกเธอลุกไปได้เลยเดี๋ยวให้ติปไม่ต้องเรียกอะไรไปอยู่หน้าบาร์ได้เลยจัดเต็มให้ฉันเลยรู้ว่าใครที่มากินโค้กกับฉันบ้านเนี้ยคืออยากกินผอแตงโมซึ่งเมย่าสันสันก็คืออยู่ในนั้นด้วย
เป็นเหี้ยอะไรกัน
อีแม็กก็พาไปกิน
ใช่ฉันก็เลยตอบโจทย์ว่าที่สุดแล้วคือร้านผอแตงโมและประเด็นสำคัญนี้อ่ะ
นี่ ถ้าเราจะเช็คว่าใครเป็นเกย์หรือไม่เป็นเกย์เราจะถามว่า เคยกินส้มตำร้านผอแตงโมไหม
ถูก
เออหรือว่ารู้จักร้านผอแตงโมไหมให้ยิงคำถามเลยถ้าเขาตอบว่าไม่รู้จักเนี่ยอาจจะเป็นชายแท้
เออ เออฉันก็เลยบอกว่าอุ๊ยหรือว่ากูกูจะไม่คิดอย่างนั้นดีวะว่าการที่ว่าผู้ชายเขาอาจจะแบบว่าเออรักเกย์รักเยฟ้าจริงก็ได้จนผู้ชายมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วฟาราดาชวนผู้ชายก็เลยแอบแอบทำของผู้ชายบอกว่าเยฟ้าเดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนชุดก่อนนะจะไปเที่ยวต่อ
เออ
ฟาราดาถามผู้ชายว่าแล้วขึ้นไปด้วยกันได้ไหมผู้ชายบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้กูโป๊ะเชะพอแตงโม กูบอกโป๊ะเชะพอแตงโมคิดในใจผู้ชายบอกไม่ไปขอนั่งรอตรงนี้กูบอกว่าโป๊ะเชะเลยค่ะเกย์พอแตงโมร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันก็เลยรู้อ่าก็ไม่เป็นไรก็คืออ่ะมารอบที่สองมาวันเกิดแล้วก็ชวนไปทำบุญทำอะไรกันผู้ชายก็เหมือนจะไม่ได้อยากไปหรอกเพราะผู้ชายบอกว่ามีงานต่อ
ยอด
ผู้ชายบอกว่ามีงานต่อหนูก็เลยบอกว่าโอเค เออ
กูบอกอะไรให้นะ เกย์ที่เข้าหาอีพวกเนี้ย
อืม
เขาอยากเป็นผู้จัดการ
เขาเป็นเอ็มเล่น เอ็ม วี ด้วยนะ
อะไร
พวกเกย์พวกเนี้ยที่มาหาเมย่ากับเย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 ฟ้าเนี่ยเล่น เอ็ม วี ด้วยนะ
ไม่เป็นไร
หลอกฝันของเคิร์ม ใช่ เล่นหลอกฝันของเคิร์มและทีนี้ยังไม่จบแม่ วันนั้นฟารัดดาเขาจะเป็นพี่น้องปรึกษากับเมย่าซันแม้กระทั่งเขาสามารถต้มสุกี้กินด้วยกันได้ เมย่าซันจะเจอเกย์ไปอยู่อีกที่หนึ่งก็จะโทรมาหาฟารัดดาซึ่งวันนั้นฟารัดดาไปเห็น
เออ
story ว่าเกย์ตัวเองไปเที่ยวอีกที่หนึ่งก็จะโทรหาเมย่า
จับมือไหมจับมือไหมจับมือไหม
จับมือกันและจนวันนั้น ฉันบอกว่าแม่อยู่ไหนกันอยู่ที่ท่าช้างฉันก็เลยรู้จริงๆหนูไม่ค่อยอยากไปนะแต่ว่าเป็นที่ของเกย์ใช่ปะ
เออ
แต่เขาอยากไปมีความสุขพอไปถึงหนูเจอหน้าเมย่าตอนแรกเมย่ายิ้มให้หนูแต่รอยยิ้มตาน้ำตาเนี่ยเหมือนจะร้องไห้ออกมาเหมือนคนอยากจะร้องไห้ ซึ่งหันไปมองยายฟ้าต่อยายฟ้าเต้นหน้านี้ ตลกว่ะแต่กูรู้ในใจเลยคือแบบอยากจะร้องไห้ออกมาแล้วต้องการมาเจอเกย์ใครสักคนหนึ่ง
เปิดเปิดอันนี้หน่อย story พี่
เออ
อะไรอะไร
แล้วเดี๋ยวบอกว่าที่นั่นมันเป็นที่ของเขาไม่ต้องไปยุ่งของเขา
นี่จะบอกอะไรให้ดูนะ
เออ
กระเทยเนี่ยต้องระวังตัวไว้ให้ดี
เออ
อ๋ออีนาราไม่ได้อยู่ในโค้ดเฟซกูด้วยว่ะ
ไม่ได้อยู่ฉันจะเพิ่มเนาะไม่อยู่ในคนเป็นหนูโดนขโมย
ไม่รู้ก็มึงอยู่ในคุกนานไงกูเพิ่มไปนานแล้ว
และอีกอย่างหนึ่งเคยรู้ป่ะ ต่างคนต่างแบบไม่มีความสุขและเกย์เวลาเขากลับไปเขาก็เป็นเป็นคู่ซึ่งเวลาเป็นคู่เสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างก็ต้องไม่มีความสุขยีฟ้าก็จะเล่นแอปเมาแอปบทมามองมาถึงแล้วก็ไม่ได้อะไรซึ่งสองคนเนี้ยทั้งฟ้าและเมย่าหนูอยากจะบอกตรงๆว่าหนูเคยผ่านมาก่อนในเรื่องการรักเกย์ซึ่งอยากจะบอกว่ามันอาจจะมีเกย์ที่รักเราจริงก็ได้แต่ก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของร้อยเพราะฉะนั้นแล้วอยากจะบอกว่า ไปคบชายแท้ดีกว่าเมย่าก็เป็นคนสวยคนหนึ่ง
ก็มึงโดนเกย์เทมาหรืออีเซฟอะ
ไม่
โอ้ย
เซฟก็เซฟอันนี้พูดเรื่องของอ่ะโอเคอันนี้พูด
แล้วเกมมันชอบพูดยังไงอะอย่างเซฟเนี่ยเซฟมันหลอกเราไงมันหลอกมันหลอกกระตาเลยไหมหลอกกระตาเลย
เออ
อันนี้คืออันนี้อยากจะอันนี้พูดแล้วก็จะร้องไห้ อันนี้จะร้องไห้จริงเพราะว่าเซฟเนี่ยเป็นเกย์คนแรกที่หนูชอบหนูไปเชียงใหม่ครั้งแรกที่ไปเที่ยวกับพวกแม่และหนูถามว่าหนูเมื่อยเท้าด้วยรองเท้าส้นสูงเซฟมาถือรองเท้าให้และหนูรักเซฟตอนนั้นโอเคหนูอาจจะอ้วนอาจจะอะไรไม่สวยโอเคไม่เป็นไร
แต่เกิดมาไม่มีผู้ชายถือรองเท้าให้
ไม่เคยมีใครถือให้ขนาดนี้เลยเราก็เลยเริ่มรักเกย์แล้วตอนเนี้ยเขาอะก็ไปเริ่มคนไปแซวกันว่าฉันน่ะชอบเซฟชอบเซฟชอบเซฟอะไรก็ตามแต่ตอนนั้นเราก็โอเคเราชอบแต่จนกระทั่งตอนเนี้ย ระยะเวลาผ่านไปผ่านมาเขาก็บอกเราเขาไม่ได้ชอบเกี่ยวกับเกย์เลย
ระวังตัวระวังหัวใจตัวเอง
ใช่ไม่อยากยุ่งไม่อยากอะไรเลยจนกระทั่งนางมองหน้าหนู และเนี้ย
แล้วแล้วมันมีแบบ ภาพ slow ขึ้นมาป่ะจังหวะที่มอง slow ป่ะ
คือมันมัน slow เพราะมันคือคน
เออเออเออ slow slow เออ
เคยแอบชอบอันนั้นพูดตรงๆเราก็เหล่ไปมองเขาด้วยแหละแต่ตอนนั้นเซฟอ่ะมันเหมือนผู้ชายนึกออกปะเซฟนั่งเหมือนผู้ชายแต่กระทั่งเราคิดว่าเราเราไม่คิดอะไรดีกว่าอะไรประมาณนี้จนกระทั่งอ่ะนางอ่ะมาดึงหนูไป
เออเออเออ
พอดึงหนูไปคำถามที่ถามแล้วทำไมไม่คุยกับเขาเกลียดอะไรเขาแล้วหนูก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ได้เกลียดอะไรปกติเลยแล้วนางถามว่า
แต่บล็อกไหมบล็อกไหมมีบล็อกไหม
ยังก่อนนางก็เลยบอกว่านางก็เลยบอกว่า ทำไมถึงไม่คุยกับพี่บอกก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรและนางอ่ะก็เลยจูบปากหนู
เออ อ้าว
อ่ะ
เกย์ทำอย่างนี้ทำไมคะ
อ่ะ อ่ะจูบปากหนูเอาอะไรให้หนูกินจนกระทั่งหนูแล้วเนาะแล้วเขาก็ถามว่าเข้าใจใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้พี่เป็นเกย์เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะสื่อสารว่าเขาไม่สามารถชอบกับกระเทยได้
เออ
หนูก็เลยบอกว่าโอเคเข้าใจแล้วไม่ได้คิดอะไรนางก็เลยบอกแกหนูเดี๋ยวท่านนาราไปเชียงใหม่อ่ะพี่จะพานาราไปนอนบ้านอ้าวฉันคิดถึงตอนล้างจาน เข้าใจปะ
แล้วกับข้าวเช้ามีเป็นอะไรไหม
กับข้าวเช้าเป็นอาหารเหนือเขาเป็นคนเชียงใหม่ไส้อั่วย่างเลียง
เออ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  เออ จินส้มจินส้ม
กะหล่ำลวก เออแล้วไปกินต่อยเต็มโต๊ะด้วยกัน
เออ
แล้วใส่ชุดเหนือเออต่องเต็มโต๊ะแล้วขึ้นดอยสุเทพไปขอพรหลวงพ่อทันใจด้วยกันแล้วพี่จะพาไปนอนบ้านไปหวัดดีพ่อเขานู่นนี่นั่น
ตองตองตอง เออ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  แต่เก พูดดักไว้เลยว่า
หอมแก้มเต้นพอเดินเราผ่านก่อน
เออ
ผ่านก่อน
แต่บอกไม่เป็นไรไปไม่ได้
พี่ขอ follow ไอ จี หน่อย
เออเออเออ
ไอ จี ไปปึ้งแล้วคนสังซอย
ปึ๊บ
เกย์เสื้อขาวที่ทำผมให้แม่ไม่พูดชื่อเขา
เออ
เดินมากับเซฟ น้ำตาฉันตก กูนี่มันคืออะไรเมื่อกี้มึงวาดให้กูแล้วมึงกำลังเอายางลบอะจนกระทั่งฉันรีบกลับฉันไม่คุยกับนางเลยพอฉันมาถึงฉันก็คงคิดว่านางอะ จะต้องอะไรสักอย่างหนึ่งจนกระทั่งเยฟ้าวันนั้นมานั่งกินเหล้ากันตรงนี้
ลากมาให้เจออีก
ที่ตรงนี้มันเอามือมาก่ายกันและสิ่งที่ฉันเห็นคือมันเอาเท้ามาก่ายกันและฉันนึกถึงว่า แน่นอน ตอนที่มันดมป๊อปหรือว่าตอนที่มันไปนั่งเอากางเกงในถูกันมันต้องเป็นยังไงแล้วฟุกเราก็ไปซื้อทรงมาสามพันและอีนี่ก็หิวกูบอกไม่ต้องเรียกมันกินยายฟุกอย่าเรียกมันกินยายฟุกไม่เรียกมันกิน
เออ หิว อีพวกซื้อกับข้าวมาเลี้ยงเกย์หมดเลย
แล้วมันมากอดกันนะ แล้วมันมากอดหนูก็เลยเดินขาขาอะไรเลย
แล้วแดกข้าวจากเงินของกะเทยอีก
ใช่แล้วพอมันข้ามผ่านใช่ปะหนูก็เลยกูนั่งไม่ไหวแล้วหนูก็เลยกลับอยุธยา หนูเลยกลับอยุธยาแม่งเลยและจนกระทั่ง จนกระทั่งหนูก็เลยแบบโมโหพี่มิกมันมีมอไซค์ที่คนไปซื้อของอยู่หนูถามว่ามอไซค์คันนี้ของใครจริงๆรถหนูออกได้
เออ เออ
แล้วหนูรู้อยู่แล้วอีพวกนี้มันขับรถไม่เป็นแล้วมันเมาแล้วเพราะคนเดียวที่จะออกได้คือเซฟ
เออ
เซฟก็ เออเซฟก็คือหนูถามว่ารถขยับรถให้หน่อยขยับรถออกไม่ได้แต่รถออกได้นะ
กะว่าเขาต้องห้ามว่านาราจะไปไหนเออเออเออ
โทร เดินไปถอยรถเลยไม่ความเฮี้ยอะไรเลยจนกระทั่งเคาะกระจกหนูคิดว่าเอออย่ามันต้องเคาะกระจกว่าเออว่าไอ้นี่ เออนารากลับบ้านดีๆนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหอมแก้มเราอะไรเงี้ยเพราะมีความรู้สึกดีเพราะอาจจะไม่ทำต่อหน้าเกย์ก็ได้อะไรเงี้ยเพราะเราอยู่กันสองคนแล้วซึ่งเคาะกระจกแล้วบอกว่ากลับบ้านดีๆนะก็คือแค่นั้นซึ่งหนูเลยรู้สึกอ๋อที่ผ่านมามันคืออาการเมาของมึงใช่ไหมมันคือสิ่งอะไรหนูเลยเปิดเพลงวาดไว้ของโบกี้ไลออนกับเพลง
เออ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 
Just for You และหนูนั่งร้องไห้ไปตลอดตั้งแต่อยุธยาตั้งแต่กรุงเทพจนถึงอยุธยา และหนูก็เลยบล็อกมันและหนูไม่อยากคุยกับมันอีกอีเซฟอะถ้าหนูเจอที่ไหนหนูจะเกลียดมัน หนูไม่เอาอีกแล้วแม่อะไรแบบนี้หนูไม่โอเค
เกมอันตรายเนาะ
คือเกย์แบบมันแบบอะไรหลายอย่างอะแม่หนูรู้สึกว่า
เราเราเราต้องติดป้ายไว้นะว่าอีดอกเกย์ห้ามเข้า
อืมแล้วมีการพูดกับหนูด้วยนะว่าเนี่ยพี่อะดูตลอดเลยดาราโน่นนี่นั่นหนูก็เลยบอกว่าชอบพี่แต่ว่าโอ้โหอีดอกแล้วมึงมานั่งเกย์นั่งอะไรอย่างเงี้ยไม่โอเค
อุ๊ยเดี๋ยวข้าวมาแล้วทุกคนไปแล้วนะ
กูก็ว่าอีดารามันโพสอะไรมาเนี่ยเดินไปเดินมาเลยเหรอ
กลับแล้วไม่โอเค
อะไรกลับไหนแกกลับอยุธยาอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่ถึงหมายว่าไปแล้วหรอไม่โอเค